มีคำถามจากไลฟ์สดคุณนิติพงศ์หลวงตาถามหน่อยค่ะ พระที่ออกข่าวมีเงินเยอะสมควรบวชเป็นพระไหมคะ
โอ้ยตอนมันไม่บวชก็ไม่มีเงินมึงเชื่อกูสิบวชธรรมดามันจะมีเงินที่ไหนถ้าไม่ได้มีพวกมีศรัทธามีญาติโยมก็ไปพอบวชนานไปนานไปก็สะสมไงตอนบวชไม่มีเงินหรอกบวชใหม่ๆนั่นนะพอบวชแล้วก็มีตำแหน่งมีโน่นมีนี่นะเหมือนกับหลวงตาเคยพูดว่าเป็นพระห้ามรับเงินว่างั้น ตอนนี้พูดถึงวัดไหนก็เกี่ยวจากเรื่องเงิน เห็นไหมห้ามรับเงินรับทองแต่รับกฐินรับซองได้อย่างเงี้ยเงินหายเห็นไหมบางวัดหายไปเท่าไหร่รู้ไหม22 ล้านไหนบอกไม่รับเงินไงเหมือนพระองค์หนึ่งกำลังคุยเรื่องว่า มีพระองค์หนึ่งบอกไม่รับ ประกาศว่าวัดไหนไม่รับรับว่ากูนี่แหละแล้วเขาบอกว่ากูนี่กล่าวตู่พระวินัยว่างั้นพอเลิกไปปุ๊บมีโยมไปล้วงย่ามมันไป 20,000 ไปแจ้งตำรวจเลย พวกนี้หน้าไหว้หลังหลอกเขาเรียกไม่มีความละอายแก่ใจนะเพราะฉะนั้นสัจจะแปลว่าความจริงหลวงตาพูดเรื่องสังคมห่างออกจากความเป็นจริงมากเท่าไหร่คนเจ็บจะพูดความจริงก็จะถูกรังเกียจเพิ่มขึ้นเท่านั้นเนาะแต่เวลาจะเป็นเรื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ